สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมยังบ่ทันได้ไปไสนะครับคลิปที่สองนี่พ้อกันกับบ่าวชัยศรีสะเกษคือเก่านะครับผม พบกันมื้อนี้อยู่ที่ตลาดนัด เอ่อ อำเภอไออำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ตลาดนัด ชมภูบุตรร้อยเอ็ดนะครับพ้อกันตรงกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้าพี่น้องเปรียบเทียบราคาเช็คราคานะครับแต่ละพื้นที่นะครับผมให้พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งนะครับนายฮ้อยทุกท่านนะครับ ที่สิซื้อสิขายกันก็เป็นหน้าที่การต่อรองนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับตามเบอร์โทรที่ เพิ่นให้ไว้แต่ละคลิปนะครับแต่ละคนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ไปเบิ่งราคากันเลยนะครับไปเช็คราคาตัวนี้เพิ่นก็กำลังต่อรองกันอยู่นะครับผม นายฮ้อยใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ตัวนี้บ่แม่นมาจากไอ้ตลาดบ้านหันบ่ <laughs> เห็นหน้าตาอยู่เรื่อยเนาะนะครับเพิ่นมาหาซื้องัวคือกันนะครับนายฮ้อยใหญ่เพิ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งต่อตัวต่อไปนะครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับนี่เจ้าเก่าเฮานะครับผมเอามาสองตัวบ่พ่อมื้อนี้
เออสามตัว
สามตัวบ่เอาทายตัวนี้ก่อนแน่นี่ ตัวงามๆนี่
สามสิบหก
ตัวนี้สามหมื่นหก อ้าวราคาคือบ่แพงงัวคืองามอยู่ <laughs> ขายแพงหลายบ่มีคนซื้อนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาตัวนี้นะครับเป็นงัวแม่สาวปีละบ่พ่อปีละบ่
ปีหนึ่งก็สามเดือน
ปีกับสามเดือนนะครับตัวนี้อ่าปีกับสามเดือนนะครับ ส่วนสูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบนะพ่อเนาะประมาณร้อยสี่สิบแข้งขาดีป่ะพ่อ
ดีครับ
รับประกันหมดทุกอย่างเลยนะครับแข้งขาดีรับประกันทุกอย่างเลยตัวนี้นะครับผมนะครับทายแวดล้อมเบื้องสีนี่งามแน่นอนครับพี่น้องสีแดงเข้มดีนะครับถือแดดกับสีงามกว่านี้นะครับผม เพิ่นเปิดไว้บ่แพงนะครับงัวแม่สาวตัวนี้ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่สามหมื่นเท่าไหร่ก็ สามหมื่นหกพันเบิ้งเบิ้งเครื่องเพชรเบิ้งโคนหางนะครับพี่น้องโคนหางใหญ่ๆนะครับผมเอาไปเลี้ยงก็สวยงามคือกันตัวนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้สบายสบายสามหมื่นหกพันต่อรองได้นะพ่อเนาะ ต่อรองได้นะครับเอ้า ฝากเบอร์โทรในพ่อบัดนี้ ผู้ใดสนใจงวดตัวนี้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม แปด เจ็ด สาม สาม สี่ สี่นะครับ อ่าพ่อเฉลิมชัยเนาะนะครับพ่อเฉลิมชัยนะครับเด้องวดราคาบ่แพงนะครับสามหมื่นหกพันต่อรองเขามาได้อีกต่างหากนะครับ การขนส่งคุยกันก่อนนะครับราคาน้ำมันมันแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับผม อ่ะโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ <laughs> อ่าทายไปทายมางัวก็ อ่าสิทธิ์ขี้ตมใส่น้ำนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะครับไปต่อโตต่อไปกันนะครับผมคลิปที่สองนี้นะครับผม หวัดดีครับพี่ อ่าหวัดดีครับผมอ่ามาเบิงมาเบิงตัวนี้เด้อตัวนี้เป็นงัวทองหรือจังไดครับนี่
มอเตอร์ทับครับ
เพิ่งทับบ่มีใบบ่ครับ
นี่ครับนี่
จะทับตัวใดไว้ครับผม
ใบใบน้ำพอด
อ่าเดี๋ยวขอใบจักหน่อยนะครับให้เพิ่นเบิ่งในจักหน่อย อ่าตัวนี้นะครับท้องแรกบ่ครับนี่
ต้องสองครับ
ท้องที่สองเนาะนะครับเพิ่นท้องที่สองเพิ่นทับไว้แล้วนะครับเพิ่นกำลังหาใบให้เบิ่งนะครับนี่ <coughs> ตั้งปุ่นกับงัวงัวสีชนอยู่นะครับผม อ่าตัวนี้ทับกัปตันกัปตันพารวยนะครับผม อ่าทับเจริญฟาร์มนะครับผมเป็นทับกัปตันไว้นะครับ อ่าวันทับนะครับสิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้านะครับผมวันกำหนดคลอดยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหกนะครับ มีใบรับประกันเรียบร้อยนะครับมีใบมีหลอดครบนะครับ อ่านะครับงวดงวด ตัวนี้ยังไม่ทันได้ตรวจท้องนะพ่อเนาะนะครับยังไม่ทันได้ตรวจท้องนะครับ แต่ว่าสีสีผิวนี่เข้มงามนะครับนี่เป็นงัวลูกตัวที่สองแล้วนะครับในท้องเพิ่นทับไว้นะครับแข้งขาดีป่ะครับ อ่าตำหนิส่วนอื่นมีบ่
ผมนี่ครับ
บ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
ครับรับประกัน
ตำหนิเอามีแต่ความงามเนาะตำหนิเนาะ <laughs> นะครับมีแต่ความงามเพิ่นว่านะครับส่วนสูงนี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับถึงร้อยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเบิ่งสวดทรงนะครับพี่น้องทรงเงี้ยวๆสวยๆนะครับตัวนี้บามันลูกผสมนะครับนะครับบ่ถึงกระทบนะครับพี่น้องนี่สวยงามอีหลีนะครับ อ่าเบิ่งเบิ่งทายเบิ่งนมเบิ่งหยังมันนะครับพี่น้องนมกับบ่ติงนะครับนี่เบิ่งต่างข้อสวยๆเบิ่งแข้งขาสวยๆ นะครับ
ผมอยู่หมู่สิบสองอยู่กลางบ้านครับ
เปิดเปิดเท่าไหร่พี่
ผมเปิดไว้หกหมื่นครับ
เปิดไว้หกหมื่นนะครับงัวทองนะครับเปิดไว้หกหมื่นบาทนะครับมีใบรับประกันเรียบร้อยนะครับผม อ่าต่อรองกันเขามาได้นะครับผมหกหมื่นบาทนี่นะครับเพิ่นตั้งไว้ให้เขาต่อรองกันอ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดสี่ซื้อหยังครับผม
คือเอาสอน้ำโชคครับ
อสน้ำโชค
ครับผม
นะครับผมมาจากไหนครับผม
แค่ตัวครับ
จตุรพัฒน์พิมายเนาะร้อยเอ็ดนะครับ เออโทรมาได้ตลอดเพิ่นว่า <laughs> คุยได้ตลอดต่อรองกันได้ตลอดเนาะอ่าตัวนี้นะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วนะครับข้อมูลต่างๆบ่เข้าใจจังใดโทรเข้ามาสอบถามอ่ะ
อยู่บ้านก็มีนะครับรับประกันท้องทั้งสองตัวอยู่บ้าน
อ้ายเพิ่นได้ อ๋อกันบ่ทองยินดีขึ้นเงินแม่นวะอยู่บ้านมีหลายบ่ครับพี่
มีอยู่สามสี่ตัวนี่แหละครับ
อยู่บ้านก็มี สามสี่ตัวนะครับรับประกันให้เบิดทุกตัวเนาะนะครับท่านสนใจนะครับพี่น้องบ่แม่นงัวตัวนี้ก็งัวอยู่บ้านก็มีอีกหลายมีอีกหลายเนาะนะครับโทรเข้ามาสอบถามพี่เพิ่นได้ตามเบอร์โทรนะครับโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปถามไปพ้น
<laughs> มีตัวใดมีตัวใดทายอีกวะครับ อ่าเดี๋ยวสิทายให้ตัวใดบ่ทันได้ขาย
กับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้บ่พ่ออ้าวจูงจูงมาพี่จังหน่อยมันจืนมันจืนมัน <laughs> เข้ายาก อ่ามาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้งัวสาวบ่
หัวสาวครับหัวสาวครับ
อ่าหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผมนี่งัวพ่อเพิ่นเด้อตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผม
อันเดียวกันนั่นละ
อันเดียวกันบ่
คือว่าให้เจ้าแก่เนี่ย
นะครับ
ว่าท่านได้เงินเด้
ตัวนี้ตัวนี้ขายจักบาทพ่อ
ห้องสี่หาครับห้องสี่หาครับเปิดที่ได้ข่อย
ห้องไว้สี่สิบห้านะครับเนาะ
มองขายขายสี่สามนี่ละ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับส่วนสูงของงัวแม่สาวตัวนี้นะครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับผมร้อยสามสิบห้านะครับแข้งขาดี
แข่งขายดีครับประกัน
ตำนี้ตำนี้มีบ่
บ่ครับบ่มี
บ่มีตำนี้หยังเนาะ
กันบ่ตีบ่หัวล้น
<laughs> ตัวนี้เพิ่นหัวโลนเฮ็ดเขาบ่ครับนี่
ว่ามันธรรมชาติ
ตัวนี้เพิ่นว่าโลนธรรมชาตินะครับ แข้งขาดีบ่มีตำนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ เท่าไหร่ก็พ่อเมื่อกี้นี่
สี่หมื่นห้าครับเปิด
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับมองขายกับสี่
นะครับสี่หมื่นห้าพันบาท อ่าโทรเข้ามาสอบถามต่อรองกันนะครับพี่น้องงัวแม่สาวตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจเป็นแม่พันธุ์ได้สบายๆคือกันนะครับเบอร์โทรกับเบอร์โทรพ่อเพิ่นนี่บ่
ครับครับ
อ่าเบอร์โทรของอ่าไอ้ออสเพิ่นเมื่อกี้นี่ละนี่เจ้านี้นะครับนี่เจ้านี่เพิ่นมาน้ำกันนะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามาต่อรองกันได้ โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แต่ว่าภาคความน้ำมันเก่า
ไปต่อครับพี่น้อง
ผู้เราป้า
นะครับไปต่อกันอีกนะครับคลิปที่สองถ่ายให้เบิ่งนะครับ จืนจังหน่อยเด้อนี่พี่น้องฝนตกจืนจังหน่อยนะครับผู้ใดบ่ได้ใส่บูทนี่มื้อนี้เสียใจเลยนะครับมาตลาดงัวใส่บูทเอานะครับผม ใส่บูทเอาเนาะอ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ามาเบิ่งนายห้อยพ่อกันอยู่ตลอดเฮา นะครับเอามาจากโตครับพี่มื้อนี้
สองตัว
สองโตเนาะ อ่ามาเบิ่งงัวงามแม่สาวทั้งสองบ่นี่
สาวทั้งสองครับ
อ่าแม่งัวงามคู
เกี่ยวว่าท่านไหนยักษ์ดูครับ
นี่เขาว่าเขาว่างัวงามคู
เออเกี่ยวว่าท่านดูยักษ์ตัว
แขวบ่ทันล้นจากโตเพิ่นว่า นะครับอ่าอายุนี่น่าสิซ้ำกันเนาะ
เพราะว่าเหมือนกันครับอายุ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณจักปีอายุ
เอ่อประมาณสิบแปดสิบเก้าเดือน
ทั้งทั้งสองเนาะประมาณสิบแปดสิบเก้าเดือน
ครับเขียวว่าท่านโดนถ้าเป็นสองปีเลยก็คือว่าเขียวโดนแล้วได้เขียว
คันสองปีเลยนี่คือแขวล้นแน่นอน
ครับผมอันนี้เขียวพันน้ำนมยังไม่ทันโดน
อ่าต้องถาม ตัวนี้ฟันน้ำนมยังบ่ล้นนะครับบางเทื่อก็ต้องสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นนำในห้อยเพิ่นสิได้ฮู้นะครับผม
ก็ถามเพิ่นด้วยกัน
ถามเพิ่นคือกันเนาะเพราะว่างัวนี่คันแม่นว่าปีปีกว่าๆนี่ยังบ่ล้นดอก
บ่ครับ
แต่ว่ากันสองปีขึ้นไปนี่ล้นแน่นอน
ครับผม
นะครับตัวนี้มาเบิ่งงัวแม่สาวเพิ่นนะครับเพิ่นเอาเปิดสองโตนะครับโตแรกออกสไตล์หูกระทบเครื่องอ่าเครื่องดำนะครับเนาะ
ครบครับ
เครื่องโบดครบเครื่องเพิ่นว่า
เครื่องว่าไหน
อ่าเอาเครื่องมาหลายเพิ่นว่า นะครับมีมีด่างจักหน่อยนะครับแต่บ่แม่นตำหนิดอกบ่แม่นตำหนินะครับตัวนี้เป็นเป็นกรรมพันธุ์งัวนะครับเป็นสายพันธุ์ของงัวเพิ่นมาจากพ่อจากแม่นะครับ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับผิวพรรณ ครับผมสวัสดีครับผม
ลูกสามหนึ่งครับ
ตัวนี้ลูกของตัวไหน
ที่สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งมีใบเกิดอยู่บ่
เออไปเกิดเขาเจ้าขายกินหรอครับ
ใบเกิดขายกินแล้ว
ครับครับผู้เฒ่าขาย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 เดี๋ยวขายพ่อค้าในห้อยเดี๋ยว
อ๋อใบเกิดขายให้พ่อค้าไปแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับนี่
ผมแขนขามันไง
แข้งขาใหญ่สวยๆติดโบสนะครับครบเครื่องนะครับตำหนิบ่มีเนาะ ตำหนิบ่มีหยังนะครับสำหรับงัวสองตัวนี้
บ่สุดบ่โจมบ่ดอกว่าอย่างบ่ตกบ่ถอน นมซีครับ
เอาว่าว่าไม่ว่าไม่
เออ ลูกขางบ่สุดบ่โจมครับ เออนมซีบ่ถกบ่ถอนครับบ่ดอกหางบ่ดอกบ่ยอมครับ
หางบ่ดอกบ่ยอม
รับประกันทุกแนว
อ่ารับประกันทุกแนว
ครับผมเออรับประกันทุกแนว
บ่แม่นที่ที่ให้เว้านี่สิไปจำเว้าบ่แม่นหยังดอก
โอ
เออเพ้ราะว่าเจ้าของก็บ่ฮู้
ครับครับครับ เออแต่ว่าภายในบ่รับประกันครับ
ภายในบ่รับประกัน
เออยังบ่ทันเซิง
ยังบ่ทันเสื่อง
ครับผมยังบ่ทันทับ
ยัง ยังบ่ทันมีผู้ผู้ใดมาแต่งเนาะ
ครับผมเออ
ตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับตัวแรกนี่
ตัวนี้เปิดได้หกสิบห้าครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับผมก็ถือว่าราคากับพอคุยกันได้ต่อรองลงได้เนาะพี่เนาะนะครับหกหมื่นห้าพันบาทตัวแรกนะครับพี่น้อง นี่ส่วนสูงก็ประมาณพุ่นละร้อยห้าสิบพุ่นละนะครับ ทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้เบิดนะครับผมอ่าตัวเฮี้ยงกันอยู่นี่นะครับพี่น้องตัวคู่เพิ่นนี่ ก็เบิ่งอีกอีกตัวหนึงนะครับ ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกของพริกแดงนะครับนี่ อ่ารับประกันทุกอย่างคือกันสวงสุดสวงส้มนะครับหางด่างหางดอกบ่มีนะครับงัวแม่สาวคือกัน ตัว เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบห้า <coughs> เอาเป็นหยังคือถือกว่าตัวนี้ หัวโบโลนนั่นวะหัวโลนนี่ได้ราคาดีกว่าแม่นวะ อ๋อตัวนี้หัวโบโลนนะครับเพิ่นว่ามันมีเขาแต่ว่าเครื่องเครื่องเครื่องเอ่อมันมาหน่อยกว่าตัวแรกนะครับราคาก็เลยถือลง นะครับต้องถามข้อมูลกันไปนำศึกษากันไปนำนะครับทายไปนำศึกษาไปพร้อม นะ <laughs> ครับยังบอกเก่งนะครับผมเปิดไว้ห้าห้าหมื่นเท่าไหร่ก็ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเพิ่นว่าลูกพริกแดงตัวนี้นะครับผมนะครับ ถือกว่าตัวแรกนะครับถือกว่าตัวแรกอยู่นะครับ แต่ว่าตำหนิบ่มีนะครับสวยงามคือกันงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามๆนะครับนี่แข้งขาดีเบิดนะครับรับประกันตำหนิเลย ตัวแรกหกหมื่น
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าตัวสองห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า นะครับตัวแรกนี้นะครับพี่น้องหกหมื่นห้าตัวที่สองถัดไปนั่นห้าห้าหมื่นห้านะครับผม อ่าเอามาสองตัวเนาะ
สองตัวครับอาจารย์
ครับผม อ่า ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผม
พี่หยังครับพี่
บุญครับ บุญครับ
พี่บุญ
ครับผม
อาจสามารถบ่
อาสมาครับ
อ่าพี่บุญอาจสามารถนะครับผม
ครับ
นี่มื้อนี้ถอดหน้าตาให้เบิ่งแล้ว
ครับถอนหายใจเบิ่งสุยาง
สูบยาเป็นวะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ถอดเบิ่งแล้วล่ะแม่พับเพิบเขาเปิดเบิ่งแล้ว
ครับครับ เออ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 ครับผมตามปกติครับ
นะครับผม ตามปกติเนาะ
เออ
ผู้ใดติดก็รักษาเอาครับมันบ่รุนแรงปานใดซุมื้อนี่
เออเออเออไขวัดนิดน้อยไขวัดนิดน้อย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับโอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนายหอยใหญ่เฮานะครับข้อมูลเพิ่นแน่นนะครับผมเดี๋ยวมื้อหลังนี่สิได้มาหาขอสัมภาษณ์อยู่ดอก อ่าอาจสิ สัมภาษณ์ไล่โตเลยนะครับอยากอยากมีความรู้คือกันนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ นะครับ อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับ ตัวนี้มาต่อกันบ่ครับนี่มาสอบถาม ว่ากันแล้วมันบ่ โอ้ นี่พี่เพิ่นก็มาหาคือกันนี่มาหางัวไปไปเลี้ยงหรือไปขายครับนี่
หางัวไปเลี้ยง
เลี้ยงน้ำขายน้ำเนาะนะครับผมอ่าเลี้ยงขายนั่นแหละ
ตอนนี้ผู้ซื้อก็ขายละ
แมนแมนแมนครับ อ่าตอนนี้ผมก็กำลังเฮ็ดคอกไว้คือกันนั่นแหละมาทายเห็นงัวตัวใดงามๆก็สิซื้อไปคือกันนะครับอ่าตัวนี้ซื้อเท่าไหร่พ่อ
สามสี่สิบสี่สิบ สี่สิบสองหนึ่งร้อย
สี่สิบสองหนึ่งร้อยซื้อขายกันแล้วแม่นบ่นี่
ซื้อขายกันแล้ว
นะครับเพิ่นเปิดเพิ่นซื้อขายกันแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อนะครับสี่สิบสามหนึ่งร้อยเพิ่นว่าเพิ่นขายไปแล้วนะครับพี่น้องงัวงามๆคือกันตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ครับนี่ นะครับเป็นงัวแม่สาวเด้อครับผม ทับเรียบร้อยบ่ อ๋อท้องแรกนะครับเพิ่นเพิ่นทับท้องแรกแต่ว่าเพิ่นขายกันไปแล้วโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผมงัวงามนะครับนี่เพิ่นเฮ็ดใบกันมาเรียบร้อยนะครับผมได้ซื้อได้ขายกันนะครับ อ่ะไปต่อกันอีก สวัสดีครับพี่ มาหาบ่ กำลังมาหาอยู่เพิ่นว่านี่เอ่อทั้งทั้งซื้อพร้อมทั้งอ่าขายพร้อมนะครับกำลังมาหาอยู่
กำลังมาหา
<laughs> ครับผม
ครับครับ
อ่ามาเบิ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวขอเช็คเพิ่นก่อนเด้อนะครับขอเช็คเพิ่นก่อนเพิ่นมีแต่ง่วงงามมื้อนี้นะครับผม มาเบิ่งตัวแรกนะครับนี่ตัวแรกนี่หูกระทบนะครับ เป็นแม่สาวบ่ครับนี่ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับหูกระทบสวยๆนะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยห้าสิบพุ่นละเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ถึงร้อยห้าสิบบ่พ่อว่า
ถึงอยู่หรอกครับ
นะครับนี่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับแข้งขาดีนะครับ ตำหนิเพิ่นกับบ่มีดอกตัวนี้นะครับตำหนิไม่มีนะครับแข้งขาสวยๆนะครับ ง่วงงามๆนะครับ
ไปไปเจ้าฝ่ายคน
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้หกหมื่นห้านะครับ หกหมื่นห้าตัวนี้นะครับเป็นง่วงแม่สาวเลยต่อรองกันเข้ามาได้นะครับหกหมื่นห้าพันบาท อ่าถือว่าเป็นง่วงงามอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ตำหนิส่วนอื่นบ่มีตัว อ่าตำหนิส่วนอื่นกับบ่มีหยังนะครับตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่ะ โทษนะพี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับทั้งพี่แม่นบ่ แม่นคือกันตัวนี้ตัวนี้โคมนี่บ่ นะครับมาเบิ่งมาเบิ่งงัวแม่ลูกของเพิ่นเด้อนะครับ แม่ลูกโคมนี่นะครับผม ตัวนี้ลูกของตัวไหนครับนี่ นะครับนี่ลูกลูก ไล่ให้ลูกอยู่นี่นะครับ
โอ้งามคักงามคัก
อ่าอ่าตัวนี้ก็ง่วงงามนะพ่อเนาะ
ครับแมน
ง่วงงามอีกตัวหนึ่งคือกันตัวนี้ ลูกมันแห้งงามนะครับนี่ ทายแวดล้อมพี่น้องได้เบิ่งกันลูกมันนี่ประมาณจักเดือนพ่อตัวนี้พ่อว่า
ประมาณ
ประมาณสามสี่เดือนเนาะ
แมนประมาณสี่เดือนกว่าอยู่ดอก
นะครับ ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับถามในห้อยใหญ่เล่านะครับผมนี่แข้งขาก็ดีบ่มีตำหนิเลยตัวนี้นะครับ
สี่เดือน กว่าดีดอกครับ
ตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับงัวตัวนี้ ลูกแรกกันบ่นี่ลูกแรกนะครับนั่นแม่มันยื่นผงาดอยู่นี่ นะครับแม่มันแห้งงามนะพ่อ
มันงามอยู่ครับงามอยู่
นะครับ
ได้ได้อยู่ดอก
แม่นใส่ได้อยู่ นะครับแม่มันนี่ เป็นลูกแรกนะครับส่วนสูงเท่าไหร่พ่อประมาณพ่อว่า ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
สิบอยู่ดอก
ประมาณร้อยห้าสิบนะครับเป็นลูกแรกแข้งขาดีตำหนิส่วนอื่นมีบ่ตัวนี้ ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้กับบ่มีตำหนิหยังนะครับตำหนิส่วนอื่นกับบ่มีนะครับ เปิดไว้จักบาทครับผม อ่าแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับแม่ลูกนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเป็นงัวลูกแรกนะครับโค้งสร้างแม่มันนี่บามันลูกผสมสวยๆนะครับนี่ นะครับสวยๆเลยล่ะแม่ก็สวยลูกก็สวยนะครับลูกก็งามคือกัน อ่าเบิ้งเบิ้งหางมันพี่น้องเบิ้งโค่นหางใหญ่ๆแข้งขามันนี่เลี้ยงใหญ่ไปนาแน่นอนนะครับนี่
บ้านอยู่บ้านลูกสาวก็เปิดให้เบิ่งจังซี่ล่ะ
สวยงาม ครับว่า อ่าอย่าลืมเด้อช่องเบ้าชัยศรีสะเกษ
เปิด เปิดเบิ่งอยู่
เปิดเบิ้งอยู่แม่นบ่
ลูกสาวเปิดให้เบิ่งตลอด
ครับผม อ่าคู่นี้นะครับพี่น้อง
มื้อนึงเขาก็ว่าโอ้
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต่อรองกันเขามาได้นะครับ
เปิดเบิ่งซุมื้อ มื้อแรกก็จะเบิ่งอีกคือเก่า
ครับผม อ่าฝากฝากน้ำเนยด้วยพ่อ
ครับก็อยากเบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
ครับผมครับผม ครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเด้อพี่น้องโทรกันมาต่อรองกันง่วงงามๆนะครับผม
ตามมาเคยได้ไปเคยได้ไปเว้ากับอันเข้าเจ้าว่าโอ้ยมันก็ได้เว้าอยู่ตลอดเนาะเขา
ครับผม
ยังแต่เขาเนี่ยเขาเลยเห็นหน้า
ครับผมได้เห็นหน้าพ่ออยู่มื้อนี้
เออได้เห็นอยู่ครับ
นะครับ อ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึงของเพิ่นนี่ตัวนี้เป็นงัวท้องว่างบ่ งัวทองผสมตัวใดไว้ครับตัวนี้ ผสมซุปเปอร์แมนไว้จักเดือนแล้วครับผม งัวตัวนี้ผสมซุปเปอร์แมนไว้นะครับห้าเดือนกว่าๆนะครับพี่น้องนะครับ ผสมซุปเปอร์แมนไว้ห้าเดือนกว่าๆนะครับผมตัวนี้ท้องที่เท่าไหร่แล้วนี่ มีลูกจักโต
ตัวสองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับเบิ้งโค่นหางพี่น้องเบิ้งโค่นหางใหญ่ๆแข้งขานี่หนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้ได้ลูกได้ลูกอ่าตัวที่สองผสมไว้แล้วนะครับซุปเปอร์แมนนะครับผม ลูกสามนี่ท้องบ่ ประกันท้องนะครับผม รับประกันท้องนะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ เปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ด เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เด้อนะครับเพิ่นเปิดไว้หลายโตอยู่นี่สามโตสี่โตนะครับแม่ลูกน้ำ นะครับ เปิดไว้เก้าสิบเจ็ดนะครับรับประกันท้องนะครับตรวจท้องได้สบายสบายผู้ใดบ่แน่ใจตรวจท้องได้อีกนะครับผม อ่า อ่ะฝากเบอร์โทรกันจังน้อยครับผม เดี๋ยวฝากเบอร์โทรจังน้อยก่อน <laughs> ฝากเบอร์โทรจังน้อยก่อน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าห้าเจ็ดสอง
เก้าห้าเจ็ดสอง
แปดแปด
แปดแปดหนึ่งอ่าในหอยยังครับผม ในหอยตะนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้แล้วนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับงัวเพิ่นมีที่ตัวงามอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีกนะครับพี่น้อง อ่ะไปต่อกันอีกนะครับ โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับตัวนี้ยังไม่ทันได้ทายเนาะ นะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งงัวเพิ่น เอามาสองตัวบ่ อ๋อแม่นเบิดนี่มาด้วยกันบ่อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งอีกเด้อของเพิ่นยังบ่ทันได้ทายนะครับเจ้าเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ละนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาวบ่ ตัวนี้ม่านแล้วบ่ท้องตัวได้ไว้ครับผม ท้องสติงเล่ไว้มีใบมีหลอดอยู่เนาะนะครับตัวนี้เป็นงัวม่านนะครับท้องสติงเล่ไว้จักเดือนแล้วครับนี่ ท้องสามเดือน เออตัวนี้นะครับพี่น้องท้องผสมสติงเล่ไว้ได้สามเดือนนะครับเพิ่นมีใบมีหลอดรับประกันนะครับผมนะครับ เป็นงัวลูกที่เท่าไหร่แล้ว ลูกสองนะครับเป็นงัวลูกที่สองแล้วนะครับผมส่วนสูงส่วนสูงนี่ประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับผม แข้งขาดีบ่มีตำหนินะครับผมนี่สวยงามนะครับ เป็นงัวลูกสองผสมสติงเล่ไว้เด้อนะครับท้องสามเดือนเบื้องหน้าตาพี่น้องเบื้องหน้าตาก่อน
เฮ็ดไปแล้วเนี่ย
นี่ เบื้องหน้าตานะครับเบื้องหน้าตากัน
กันขาถูกกันเมื่อ
นะครับสวยงามขึ้นกัน ตัวนี้เปิดไว้จักบาท หกหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะตัวนี้นะครับพี่น้องเป็นงัวทองที่สองนะครับทองสติงเล่เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมผู้ใดหาอยู่นะครับนี่อ่าโทรเข้ามาเจ้านี่เด้อเมื่อกี้นี่นะครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้เจ้าแรกนะครับผม เนี่ยอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวหนึ่งแม่สาวบ่
ต้องใส่ครับ
อ่าเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับ ตัวนี้เปิดจักบาทครับนี่ อ่าตัวนี้เปิดจักบาท อ่าตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นงัวแม่สาว <laughs> โทษนะพี่ นะครับเป็นงัวแม่สาวคือกันนะครับผมห้าหมื่นเจ็ดพันบาททายแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่นะครับผม งัวตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเจ้าเก่าเมื่อกี้เด้อครับผมอ่าส่วนสูงนี่ประมาณส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับแข้งขาดีรับประกันนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจหาอยู่นะครับ บ่ควรพลาดโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นได้ตามเบอร์โทรนี่เจ้าเมื่อกี้นี่ละ เพิ่นบอกเบอร์โทรไว้แล้วนะครับรายละเอียดต่างๆสนใจจังใดก็สอบถามกันเข้ามาเบิ่งนะครับเช็คกันเข้ามาต่อรองกันเข้ามานะครับ อ่ะโอเคไปต่อกันอีกนะครับผม ไปต่อกันอีกนะครับงัวอีกหลาย เออพี่น้องแฉะเฉอะแฉะจังหน่อยเด้อมื้อนี้ฝนตก ฝนตกมาแห้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่ พายุกับเขาฝนก็ตกแห้งนะครับ ทายก็ทายยากจังหน่อยนะครับ อย่าล่มเด้อพี่อย่าล่มเด้อนะครับเอามาเบิ่งงัวเพิ่นก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ามาพ่อพ่อลูกรูปรออีกแล้วนะครับผม ผู้สาวเพิ่นถามหาอยู่เรื่อยเด้นะครับ เพราะว่าผู้สาวเบิ่งคลิปอยู่เรื่อยนะครับ
กี่เบาใส่อยู่เลยดิ
แม่นครับอ่าตัวนี้มาสองตัวนี่บ่พี่ อ๋อ โคมหนึ่งแม่นบ่อีกโคมหนึ่ง นะครับ อ่าตัวนี้เป็น
สี่หมื่นห้า
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันตัวนี้งัวสาวบ่พี่ ตัวนี้เป็นงัวสาวนะครับผมสีออกสีเหลืองนะครับโค้งสร้างนี่เป็นงัวจักปีแล้วพี่
สาม หกเดือนครับตัวนี้
งัวสิบหกเดือนนะครับวัวสิบหกเดือนเด้อตัวนี้นะครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวเลยส่วนสูงนี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับตำหนิส่วนอื่นมีบ่พี่ มีแต่ความงามแม่นบ่ ตำหนิบ่มีหยังนะครับแข้งขาดีนะครับมีแต่ความงามเพิ่นว่า อ่าเปิดไว้จักบาทครับนี่ ต้นตัวนี้ครับพี่ตัวนี้ สี่หมื่นห้าพันบาทเด้อตัวแรกนี่ครับตัวที่ท้ายอยู่นี่แหละสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่นนะครับตัวข้างๆกันนั่นละ อ่ะตัวนี้นะครับพี่น้องนี่สีเหลืองนี่ ตัวนี้แม่สาวคือกันแม่นบ่ตัวนี้เป็นแม่สาวคือกันนะครับส่วนสูงกับซ้ำกัน ส่วนสูงซ้ำกันนะครับกับตัวแรกเลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบพุ่นละ หนังหนาแข้งขาใหญ่เพิ่นว่านะครับ อ่าหนังหนาแข้งขาใหญ่เนาะนะครับผม <laughs> ตัวนี้ตำหนิส่วนอื่นมีบ่ บ่บ่มีตำหนิจักตัวเนาะนะครับเปิดไว้จักบาทตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นนะครับนี่ทายให้เบิ่งนี่นะครับพี่น้องทายแวดล้อมให้เบิ่ง
งามเนาะ
นะครับ
หนังว่าซั่น
อ่าห้าหมื่นบาทนะครับผม <laughs> กล้องสวยบ่ <laughs> กล้องกล้องงาม นะครับ ห้าหมื่นกับสี่หมื่นห้าเพิ่นว่าโอ้ย นะครับสองตัวก็สิรุดอยู่เพิ่นว่าโตต่อรองกันเดานะครับผมห้าหมื่นกับสี่หมื่นห้า ตัวนี้ห้าหมื่นแน่นอนตัวตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้ห้าหมื่นนะครับตัวนั้นสี่หมื่นห้านะครับผม อายุเดียวกันนะครับ นะครับมาเอามาเบิ่งมาเบิ่งว่าไอ้โคมหนึ่งของเพิ่นแน่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนพี่นี่
อันนี้ลูก ของเงิน
มีใบเกิดบ่
หม้อครับตัวนี้ไปเกิดไม่มีครับ
ใบเกิดบ่มีเนาะบ่เป็นหยังนะครับอ่าได้จักเดือนแล้วลูกมันนี่
ลูกมันผมก็ได้สองเดือนครับ
ลูกมันเพิ่งได้สองเดือนนะครับนี่ ผิวพรรณสวยงามดีนะครับผม ด้านข้างมันเป็นหยังพี่ถลอกบ่
แม่นครับ
มันหะแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออด้านข้างมันมันดื้อนะครับนี่สองเดือนมันหะนะครับแข้งขาบ่มีตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับแม่มันนี่ก็บามันรุ่นใหญ่คือกันนะครับผมได้ลูกมาจากโตแล้วพี่
ลูกตัวเดียวครับลูกแรก
ลูกแรกเป็นบ่นะครับตัวนี้เป็นงัวลูกแรกนะครับผมส่วนสูงนี่ประมาณ อ่าวัดไทยนะครับประมาณร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับผมงัวลูกแรกเลย ประกันตำหนิเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ประกันตำหนิทุกตัว
กันจะมีทุกตัว
อ่าทุกตัวนะครับประกันตำหนิเบิร์ดนะครับผมแข้งขาดีสวงสุดสวงส้มบ่มีนะครับรับประกันให้นะครับโอ้ยย่างกับย่างยากพี่น้องเอ้ย ทายได้ซ้ำไหนก็ทายซ้ำนั่นละ
ขายอยากขายซ่าแต่คนนี่แม่
อ่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยครับพี่
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด
ศูนย์แปดห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
ครับผม
อ่าพี่
มอมาสวัสดี
พี่มี่
ครับผม
พี่มี่บ่จนยังเทื่อ
แมน
เออนะครับอาจสามารถเนาะ
ครับผม
พี่มี่อาจสามารถนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมเจ้าของงัวเพิ่นนะครับคันบ่เข้าใจหยังอ่าบ่ตัวกันเนาะ
ครับครับ
นะครับโทรสอบถามได้ตลอดนะครับผมโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ ไปต่ออีกนะครับพี่น้องไปต่ออีก อ่าเชื้อแฉะจังหน่อยนี่ถ่ายบรรยากาศในเบื้องเลยเละกันเละนะครับพี่น้องนี่ ดีที่ใส่บูทมากมื้อนี้นะครับ อ่า นี่นี่นี่ทีมงานทีมงานวัยรุ่นข้างงัวเพิ่นว่านี่นะครับนี่ถ่ายเบิ่งได้ยินได้ยินเว้าแว่วๆเมื่อกี้ นะครับ <laughs> นี่บ่ โอ้ย ผู้เจ้ากับตัวกันอยู่เรื่อยเนาะ อ๋อทั้งพี่แม่นบ่ โอ้ยไทย อ่าไทยทั้งพี่ไทยทั้งพี่บัดนี้
วัยรุ่นต่อเก่งมาแต่นี้หัวหน้าใช่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นต่อเก่งบ่
วัยรุ่นต่อเก่ง
เออวัยรุ่นข้างงัวเพิ่นว่าต่อเก่งเพิ่นว่า โอ้ยเดี๋ยวอ้ายเปิดฟาร์มอยู่ไปอยู่ได้อ้ายก็ได้ เดี๋ยวอ้ายสิพาไปต่อ
ต่อเก่งว่าซั่นเด้อ
<laughs> วัยรุ่นต่อเก่ง นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
มาลงดอกขายหรอครับ
ขายแล้วบ่ พี่เพิ่นว่าขายแล้วเพิ่นว่านะครับบ่ลงดอก นะครับ เอาไปต่อกันพี่น้องเชอะแฉะจังหน่อยเด้อบ่จังหน่อยละเชอะแฉะแบบเชอะแฉะมากเลยนะครับนี่ย่างก็ย่างยาก นะครับผม ก็ยังไทยพี่น้องในเบิ้งคือเก่านั่นแหละนะครับ บ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับผม อ่ะ ไปต่อกันอีกนะครับเอาไปเบิ้งตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ดอกเนี่ยนะครับผม หวัดดีครับพี่หวัดดีครับผม อ่าตัวนี้เปิดไว้หลายไปไหนพี่นี่ อ่าครับหวัดดีครับผม พี่เปิดไว้หลายไปไหนพี่
เปิดไปสองหมื่นสองพันห้าจ้ะ
สองหมื่นสองพันห้าเนาะเป็นงัวเถิกนะครับตัวนี้ อ่าซื้อต่อมาคือกันบ่พี่ นะครับเพิ่นซื้อต่อมานะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทถือว่าบ่แพงนะครับผม อ่าประมาณถึงปีบ่ครับ
แน่ๆนี่
ประมาณปีแน่ๆเพิ่นว่านะครับส่วนสูงนี่ประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงสามสิบนะครับ ตำหนิมีบ่พี่บ่มีตำหนิหยังเนาะนะครับอ่ะฝากเบอร์โทรหนะครับพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้า
หกแปดศูนย์ศูนย์
หกแปดศูนย์ศูนย์
จ้ะ
พี่หยังครับพี่
บุญร่วมจ้ะ ตาร่วมจ้ะ
โตตาร่วมเนาะนะครับผมนี่นะครับเปิดเปิดราคาไว้แล้วสองหมื่น
สองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับงวดเถิกนะครับ ต่อรองได้เพิ่นว่าอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยักบาทพี่นี่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้านะครับสีขาวเนาะพี่เนาะ
เบอร์โทรเดียวกัน
นะครับ เบอร์โทรเดียวกันนี่ละนะครับสองหมื่นสองหมื่นห้าบ่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยถามไปถามมาผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ตัวนี้เป็นงัว งัวเถิกประมาณปีกว่าๆคือกันเนาะ
จ้ะ
นะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับตัวนี้เด้อแข้งขาดีผมมีตำหนินะครับทายแวดล้อมพี่น้องในเบิ้งนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรพี่เพิ่นให้ไว้แล้วนะครับ อ่านะครับตัวนี้เด้อนะครับแวดล้อมพี่น้องในเบิ้ง
นิสัยดี
ทายยากเนาะพี่มื้อนี้ทายยากมันเฉอะแฉะจังหน่อยนะครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผม อ่านะครับถ่ายคลิปที่สองนี่นะครับพี่น้องเอ่อผู้ใดสนใจก็โทรทักถามกันเข้ามาสอบถามต่อรองกันเข้ามานะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel สำหรับ นายฮ้อยท่านใดนะครับที่เบิ่งอยู่ทั้งบ้านก็สามารถ โทรเข้ามาซื้อขายกันได้คือกันนะครับหลักฐานต่างๆข้อมูลต่างๆก็โทรสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นนำเพื่อความแน่ใจนะครับการซื้อการขายกันมันจะบ่ได้มีปัญหาภายหลังนะครับ ใบรับประกันสำคัญนะครับใบรับประกันทุกอย่างนะครับรับประกันตำหนิรับประกัน ท้องนะครับ สำคัญนะครับ ศึกษากันเบิ่งนะครับโทรกันเข้ามา สำหรับช่วงท้ายนี้นะครับช่วงท้ายคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ